เพิ่งตื่นอ่ะเพิ่งตื่น
เต้รู้สึก
ไม่รู้อ่ะกดแล้ว
ผมรู้ก่อนแล้ว กดตัวไหนไปครับ
เฮ้ย นี่ไง
คนละกดเนี่ย
ไปต่อนะ
ฮะ
กดนะไปต่อนะ
อ๋อ
แพ้สี่หนไปต่อนะ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้ว
วันเดิมดีเกิน
เสียงดัง เสียงดังไหม
ถามว่าเสียงดังไหม
สักนิดนึงก็ได้พี่เดี๋ยวขอหยุดสัก15 นาที15 นาที
ไอโดดเชี่ยเข้าแน่
เมืองไทยลองพูดหน่อยครับพูดอะไรก็ได้
1 2 3 4 5
สุดยอดไปเลย
ไม่เล็กนะครับ
ชนะแน่นอน
แน่นอนดูแกอวยพรเลยอ่ะ ของแท้เลยเนี่ย
แรงแน่นอน
เอาพร้อมหมดแล้วนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเค
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
เอาเมืองไทยพูดถึงความพร้อมครับที่จะต่อยศึกใหญ่ครับวัน ศุกร์หน้านะครับผมกับศึกลุมพินี114ความพร้อมตอนนี้ซ้อมมากี่สัปดาห์กี่เดือนแล้วครับ
ก็ซ้อมมาเดือนกว่า2 เดือนแล้วครับผมก็ซ้อมเต็มที่แล้วครับผมแค่รอแค่ถึงเวลาแค่นั้นครับ
ในการเจอกับเสกสรรรู้สึกที่จะเป็นภาคที่5
ครับผม
ในการเจอกัน4ครั้งที่ผ่านมาในการเจอกันนี่คือ เราแพ้หมดเลย
ครับผมก็แพ้
มวย5ยก
ครับผม
คราวนี้พอเวลามันผ่านไปเนาะคราวนี้ในเรื่องของการต่อยกติกาในรูปแบบมวย3ยกมวยเล็ก
ครับ
ในส่วนตัวของเมืองไทยคิดว่ามันจะต่างจากรูปแบบ5ยกมากไหมครับ
ก็คิดว่าต่างพอสมควรนะครับเพราะว่า ชกมวย5ยกก็จะมีเรื่องราคาแล้วก็รูปทรงมวยอะไรด้วยเข้ามาควบคู่ด้วยแต่มวยวันนี้เรา ออกอาวุธให้เข้าเป้าเป็นคะแนนหมดอย่างเงี้ยครับมันก็ อาจจะง่ายกว่าเนี่ยครับ
รู้สึกว่าฟอร์มการชกหลังๆของเมืองไทย ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง
ครับ
พอต่อยในรูปแบบมวย3ยกร่างกายมันอยู่ในช่วงพีคของเราใน ย้อนกลับไปในก่อนที่จะพักไปเนี่ยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเทียบกับในร่างกายตอนนั้นนะ
ก็2ไฟล์หลังก็ดีขึ้นมานะครับก็ ดีขึ้นมา เกือบเท่าเมื่อก่อนแล้วครับผมก็คิดว่าด้วยความมั่นใจแล้วก็อะไรด้วยครับผมคิดว่า ดีครับ
พูดถึงว่าเต้ เคยต่อยกับเสกสรรมาครั้งเลยเนาะ
ครับ ครับ
4ครั้งที่เราต่อยมา ปัจจัยอะไรทำให้เราแพ้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ก็จะมีช่วง ท้ายๆหรืออะไรอย่างนี้พี่แกจะใช้ความเก๋าแก้เกมลงเอวบ้างอะไรเรื่องหักล้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ทำให้เรา เสียทรงเสียอะไรอย่างงี้ราคาก็ไปอะไรอย่างงี้เราก็ตามไม่ทันอะไรเราก็เบียดมาอย่างเงี้ยครับ
พูดง่ายๆคือเขาต่อยสอดคล้องมาก
ครับผมครับผมก็เราก็จะไม่เก่งเรื่องพวก ทรงมวยอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
แต่4 ครั้งที่ผ่านมา
ครับ
มันน่าจะพอบอกอะไรกับเราได้บ้างว่า เรามีจุดไหนที่น่าจะดีกว่าทางด้านของเสกสรรครับ
ก็ ในไฟต์ก่อนๆที่ผมแพ้มาก็ ช่วง1 2 3 4นี้เราก็คิดว่าเบียดถึงกับเรา นำด้วยซ้ำครับผมก็มาพลิกท้ายๆแค่นั้นเองครับผม ถ้าเป็นมวย3ยกผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมด้วย สภาพร่างกายแล้วก็อะไรด้วยตอนนี้ครับ
ถ้างั้นพูดถึงฟอร์มของเสกสรรเชื่อว่าเราน่าจะได้ศึกษาแล้วก็เห็นฟอร์มเสกสรรหลังๆเห็นการต่อยของเสกสรรเป็นไงบ้างฮะในรูปแบบมวยสามยก
ครับก็เห็น ในรูปแบบมวย3ยกฟอร์มของพี่เสกสรรเขา ก็ดีนะครับในช่วง แรกๆแต่ผมมองหลังๆมาพี่แกมี โดนอาวุธแล้วก็มี อาจจะ โรยลาบ้างผมมองนะครับครับผม
มีวุบวาบบ้าง
ครับผมมีออกอาการบ้างอะไรอย่างนี้มีโดนหนักๆก็มีมองให้เห็นมีเห็นบ้างครับ
นี่คิดว่าน่าจะเป็นที่เรื่องของอายุที่ค่อนข้างจะห่างกันอันนี้เขาก็อายุเยอะก็น่าจะมีผลด้วยไหมในมุมมองของเรา
ครับ ครับผม ครับ ก็ด้วยอายุด้วยอะไรรูปร่าง พี่แกจะเจอตัวใหญ่ๆอย่างนี้แต่ผมมองในไฟนี้ ผมก็คิดว่าตัวผมน่าได้เปรียบรูปร่างพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมก็ลดเยอะอยู่ ในน้ำหนักนี้ก็ยังลดพอสมควรอยู่ครับน้ำหนัก
พูดถึงน้ำหนักตอนนี้ยังเกินอยู่
ก็เก
กิโลิ
นบ้างนะครับผมเกินบ้างอยู่
ไม่เยอะ
ก็พอสมควรอยู่ครับแต่ก็ตามเกณฑ์ที่เราทำอยู่ประจำครับผม
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผมครับ
4 ครั้งนี่ ถ้าย้อนกลับไปดิ ต่อยที่ไหนบ้างเราจำได้ไหม
น่าจะมี อยู่เขตภาคใต้ครับผมแล้วก็ ลุมพินีครับผม
คือต่อยสัญจร
ครับผม
แล้วก็ที่ลุมพินี
ครับผม
รอบนี้ก็กลับมาที่ลุมพินี
ครับผม
ง่าย
ได้พูดถึงเรื่องของน้ำหนักเราเนอะเรามีต่อยแบนตัมเวท145แล้วไฟเนี่ยบีบว่าต่อย 140โดยส่วนตัวของเราคิดว่าน้ำหนักไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นน้ำหนักที่พอดีแล้วก็ต่อย
ครับ ครับ ครับ
ได้สนุกที่สุดสำหรับเรา
ก็ประมาณ38 39 40นี่ก็พอได้อยู่ครับตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นมาเพราะว่าเราด้วยบำรุงกล้ามเนื้ออะไรต่างๆขึ้นมาบ้างอยู่137นี่ก็ลดเยอะอยู่เหมือนไฟที่แล้วก็มีลดเยอะอยู่ครับผม
แต่35นี่ ไม่ได้
35 นี่น่าจะเหนื่อยเลยแหละครับครับ
อย่างนวมเล็กพูดถึงฮะอย่างไฟนี้มาต่อยนวมเล็กเนาะเกมการชก3
ครับ
ยกแล้วเนาะ
ครับ
พูดถึงด้วยรูปแบบแบบนี้เราคิดว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากรูปแบบแบบนี้ครับ
ก็ในรูปแบบ3ยกนี่ผมคิดว่า ผมอาจจะได้ประโยชน์คือ เราก็สามารถต่อยนับต่อยน็อกได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ด้วยสภาพร่างกายความที่ยังฟิตอยู่ผมคิดว่าผม น่าจะมีความเหนืออยู่เหนือกว่าพี่เสกสรรอยู่ ก็ผมคิดว่าผมก็สามารถต่อยนับต่อยน็อกได้เหมือนกันถ้ามีจังหวะของเราครับ
ถ้าผ่านเสกสรรไปได้พี่เสกเราตั้งเป้าอะไรต่อไปในอนาคตครับ
ก็ถ้าผ่านพี่เสกสรรไปได้ผมคิดว่า ผมก็อยากมีโอกาสขึ้นไป วันแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันครับเพราะว่า ตอนนี้พี่เสกสรรแกก็ชกวันแชมเปี้ยนชิพอยู่ถ้าผมชนะพี่แกได้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในตัวผมอีกครับผม
ถ้าเกิดเขาไปรายการใหญ่อะไรแบบนี้ฮะน้ำหนักเราจะขยับไปสัก145ไหมหรือว่าต่อยสักน้ำหนักเดิม
น่าจะต้องขยับไป145ครับเพราะว่าวันแชมเปี้ยนชิพ มันเป็น weight ที่ต้องชก145ไม่งั้นก็135อย่างเงี้ยนะครับ
145นี่เป็นไงบ้างรู้สึกว่ามัน
ก็
จะเจอตัวใหญ่ๆนะ
ครับน่าจะใหญ่อยู่แต่ว่าก็คิดว่าเราก็ต้องปรับตัวตามขึ้นไปอีกเพราะว่าเราก็ต้องบำรุงตัวเองกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องตามให้ทัน
เสกสรรเมื่อวานนี้เราไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะไม่ครบยก
ครับ
ค่อนข้างสูงเลยแล้วส่วนตัวเมืองไทยคิดว่า จะเหมือนกันไหมมีโอกาสจะไม่ครบยก
ก็ ถ้ามีโอกาสใครพลาดก็โดนได้เหมือนกันครับผมเพราะว่ามวยต่างคนต่างบู๊ครับผมก็ไม่ประมาทครับผม
แล้วความมั่นใจของ เราในวันต่อยเนี่ยคิดว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าชัยได้
ก็ มีแอบมั่นใจอยู่ครับก็คิดว่าน่าจะคว้าชัยได้แต่ก็ยังไม่ชะล่าใจมากครับผมก็ พยายาม ไม่ประมาทครับ
เอ๊ะพี่ถามเพิ่มเติมนิดนึงรู้สึกว่าเวลาที่เราต่อยกับต่างชาติหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแบบ หลังๆคนไทยมักจะโดนหมัดต่างชาติหนักหล่นแต่ไฟต์ล่าสุดเราโชว์ให้เห็นแล้วว่า
ครับ
เราสามารถพิชิตมวยหมัดอย่างต่างชาติได้ความยากง่ายกับการต่อยคนไทยกับต่างชาติที่เป็นมวยหมัดเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่าต่อยกับคนไทยหรือว่าต่างชาติมันยากกว่า
ครับ ก็ คนไทยก็ มันแล้วแต่ทรงมวยแล้วก็ สไตล์การชกของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะครับผม ถ้าต่างชาติก็ถ้า เวทเท่าๆกันหรือไม่เหลื่อมล้ำกันมากผมคิดว่าผมทนได้อยู่ครับ
เด้ แต่สุดท้ายนะครับฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์เราศุกร์หน้าครับผม
ครับ ก็ฝากแฟนมวยนะครับผมก็ไปนี้ผมเจอกับพี่เสกสรรความมันความสนุกรออยู่นะครับพี่ก็อย่าพลาดนะครับผมก็รอติดตามชมได้เลยครับผมทำเต็มที่เหมือนเดิมครับผม ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนเนาะ